ได้บุญนำเด้อ โอ้สาธุ อืม เป็นกำลังใจให้ ให้อยู่กับบุญเด้อให้จิตใจดีๆ ฟังเทศน์อยู่เรื่อยอยู่บ่ฟังเทศน์ ฮะ โอ้เห็นอยู่ หูได้ยินอยู่ โอ
ว่าแต่ฟังไอ้รู้เรื่องเว้าให้เพิ่นฟังแหน่เจ้า
้
จ้ะ
อืม
เกิดพ.ศ. 19
อืม
พ่อแม่ตายเมื่อเราอยู่น้ำเย่
โอ้ ฮะ ให้เป็นกำลังใจเด้อ โอ้ยได้บุญนำหลายๆ โอ้ได้บุญหลายๆโอ้ย ฮะเอาเงินมาจาก1,000นะ
เรามาใส่บาตร
โอ้นี่เพิ่นมาใส่บาตรบ่
ลูก
เอานี่มาใส่บาตรเด้อ
เอา